ครับ
พิธีแล้วเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่มีนะชาวตำบลหนองพิกุลถ้ายังไม่มีนะคะรีบไปเช่านะคะ
นึกว่าพี่อ๋อยมีเก็บเอาไว้
พี่หอยมีไก่ พี่หอยมีไก่ตัวหนึ่งรุ่นแรกด้วยนะรุ่นที่มีเชือกผูกคอ
เหมือนกันเลยฮะ
ค่ะอู้จะบอกเขาทำไมเดี๋ยวโดนโจรกรรม
ผมไม่บอกที่ซ่อนหรอก
<laughs> มีกับเขาด้วย
นะครับตอนนี้ไก่หมดแล้วเนาะจะเหลือแต่
ไม่มีไม่ได้เดี๋ยวเขาถามหาต่อเขาไม่ถูกค่ะ
เหรียญกับรูปหล่อเลยครับพี่ใหญ่ ใช่ไหมครับ นะถ้าใครสนใจก็เชิญนะที่กุฏินะครับ อ๋อ จะหยุดก่อนใช่ไหม
จ้ะหยุดให้หลวงปู่พักผ่อนเพราะว่าท่าน
ครับ ท่านออก กิจนิมนต์
ออกแรง <laughs> ที่คนเยอะเหนื่อย
เหนื่อยเพราะท่านอายุมากแล้วนะครับเหนื่อยก็เลยให้หยุดสักระยะหนึ่งก่อนนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ก็ยังพอมีให้ท่านไปหาเช่าบูชากันได้อยู่นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะรีบหน่อยกันแล้วกันเนาะเพราะหลังจากนี้จะหยุดพักแล้วก็ไม่รู้
ครับ ครับ ยังไม่รู้ว่าจะเริ่ม
ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มอีกเมื่อไหร่แต่เริ่ม
ทำอีกเมื่อไหร่ครับผม
นะคะแต่ว่าของอย่างนี้คุณสเลสคือเร็วได้
ครับ
ดีนะคะเร็วได้ดี
ออกนอกวัดใหม่ในราคาขึ้นปี๊ดเลย <laughs> นะ
ใช่ใช่ เขาบอกว่าไก่ที่พี่มีพี่เช่าไป
ครับ
จำไม่ได้แล้วเท่าไหร่
รุ่นแรกผมเช่าไป
799 699เลยปะ
ประมาณนั่นแหละครับ
ใช่ไหมใช่
600ใช่ไหม
699ใช่ไหม 699มีคนมาให้
699นั่นแหละครับ
5,000 แล้วนะผู้ช่วยเนาะ
นั่นแหละผมทันรุ่นนั้นแหละนะครับ
ใช่ใช่
ฝากภรรยาผู้ใหญ่เนียงไปเช่ามาได้มาตัวหนึ่ง เกือบไม่ทันเขา นะครับไม่ต้องแย่งกันนะครับก็อยู่กับที่เดี๋ยวหลวงปู่จะนะเดินไปประพรมน้ำมนต์ให้กับท่านทุกคนเลยก็ถือว่าเป็นนะครับสิริมงคลนะครับสิริมงคลอันสูงสุดนะของเรานะชาวตำบลหนองพิกุลนะครับและก็หมู่บ้านใกล้เคียงรวมถึงพี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดด้วยวันนี้นะครับที่มาเดินทางมาชมลิเกก็มาได้รับอานิสงส์อันนี้ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นสิริมงคลเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะ อยากจะหาอะไรดีๆให้ท่านผู้สูงอายุเนาะปีนึงเนี่ยอบต.ก็จะเจอผู้สูงอายุมีความสุขอย่างเงี้ย2
ครับ
ครั้ง
ครับ
ครั้งที่1คือไปไหว้พระ ครั้งที่ 2 คือมารดน้ำ
อ๋อครับ ครับ
นะคะขอพรจากท่านผู้สูงอายุปีนี้มีลิเกปีก่อนนู้นเรามีลำตัด
มีลำตัด
ปีที่แล้วมีกลองยาวปีนี้มีลิเก
มีกองยาว มีลิเกปีหน้ามีอะไรดีฮะ
ปีหน้าเอาอะไรดีคะ
เอาอะไรครับปีหน้าอะไรดีครับ
คะ
เอาลิเกเนี่ยนะ
ลิเก คณะเดิมหรือเปล่าคะ
เดี๋ยวปีหน้าเราเล่นเอง
งั้นเดี๋ยวคุณแม่จันค่ะปีหน้าหาไว้ให้เลยนะคะพี่ลำไยไม่สมควร
เดี๋ยวปีหน้าผมตั้งคณะเองนะฮะ
ไม่สมควร ค่ะ ค่ะไอ้เมื่อคืนไอ้ตัวเมื่อคืนเนี้ยค่ะ
เอาไอ้ตัวเมื่อคืนเนี่ย ไอ้ ตัวเองเมื่อคืนเนี่ย นะครับ แล้วก็เขายังแย่กันเล่นนะเราก็เป็นกันเองอย่างนี้นะกับผู้สูงอายุของเรานะครับเพื่อให้ท่านมีสุขภาพจิตนะครับที่ดี
ให้ท่านมีความสุข
นะครับยิ้มแย้มแจ่มใส
ฟันมีบ้างไม่มีบ้างไม่เป็นไรเราดูได้
ครับผม นะ ยิ้มมาฟันแย้เลยนะไม่เป็นไรก็ถือว่าน่ารักดีนะครับ
ค่ะ
ด้วยความเคารพจริงๆนะครับ
แล้วใช่ไหมคะ
โดน
เราจะวิ่งไปทันไหมคะเนี่ย